เพื่อนๆเคยมาเที่ยวน้ำพุร้อนหินดาดกันไหมครับ
แก๊ส
ส่วนมากจะมากันช่วงกลางวันใช่ไหมครับ วันนี้เรามากันช่วงกลางคืนครับ เวลาณตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับ วันเสาร์ ทางน้ำพุร้อนก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแช่น้ำพุร้อนกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลยนะครับ ต่างจากตอนกลางวันเลย
หันมาเลย
ใครผ่านไปผ่านมาช่วงมืดๆลองแวะเข้ามากันดูนะครับ
วันนี้เรามาเที่ยวตับ ร้อนตอนกลางคืนค่ะเนี่ย
คนไม่เยอะ แช่กันได้สบายเลยครับ
มันเป็นน้ำร้อนนะครับ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
โอ้นี่เรามากลางคืนมืดตื้อ
แล้ว หนาวมาแล้วต้องมาลงน้ำร้อน
ไหนร้อน
ต้องลองก่อน
ร้อนร้อนไหมเจ้า
ลองถ้ามันร้อนอ่ะเราต้องไปล้างตัวตรงนั้นแล้วอะ
เมื่อกี้
แล้วเราก็
สุกไปแล้วมีอะไรลงโอเคแล้ว
ค่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องค่อยๆแย่
วันนี้เรามาเที่ยวน้ำพุร้อนหินดาดกันนะครับ กลางคืนช่วงกลางคืน น้ำพุร้อนหินดาดตอนกลางคืนก็เปิดนะครับ
เนี่ยไข่ก็จะ ไข่เจ้ามือ
นี่น่าจะสุก ไข่อ่ะ
เฮ้ยนั่นก็มา
ออนเซ็นเหรอ นี่ครับเราผู้สูงอายุแช่ขาแช่ขา อันนี้เข้าฟรีใช่ไหม60
เข้าฟรีบอกดีผ่ายเลยอุทยานไหนก็เข้าฟรี
บอก60
อายุ60บอกเข้าฟรีดีจัง อุ้ยอนุร้อนกว่าว่ะ
ไอขึ้นเลยปะล่ะ
ไปโดนก็คือแบบ
ถ่ายไปด้วยเห็นไอเปล่า
เห็น น้ำมันร้อนน้ำมันร้อน
ไม่ร้อน ถ้าบ่อหนูน่ากระทะทองแดง